อ่า
ตอนที่ผมหัดเล่นนะนี่เล่าให้ฟัง
อ่า ครับ
ผมมีเป็นร้อยองค์ใช่ปะ
มีเป็นร้อยเลยเหรอ
ใช่มีเป็นเป็นร้อยอ่ะหลักร้อยองค์อ่ะ
อ๋อ
ก็ดูจนครบทุกพิมพ์อ่ะ
ถ้าให้เลือกห้อยเนี่ยพี่ต้นจะห้อยพระอะไรอ่า
ผมก็ต้องห้อยพระที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นในการเล่นพระผมคือถามว่ามีประสบการณ์ไหม ผมไม่ได้มีประสบการณ์กับพระแต่ผมมีประสบการณ์กับคน
ครับ ห้อยไรดี อี พี นี้ครับตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี เลยเราจะไปดูพระบนคอเซียนพระท่านหนึ่งที่เรียกว่าโลดแล่นอยู่ในวงการพระเครื่องมาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี เป็นเซียนที่โด่งดังมีชื่อเสียงรวมถึงมีรางวัลแชมป์การันตีด้วยห้อยไรดี อี พี นี้เดี๋ยวไปถ่ายใครรอติดตามรับชมกันครับ ร้านพระเครื่องสุวรรณกรครับเราเป็นร้านที่ทั้งรับเช่าแล้วก็ให้เช่าพระเครื่องนะครับใครมีพระสวยๆอยากได้เงินสดส่งมาขายเราได้ออฟไลน์เรามีร้านอยู่บนพันทิพย์งามวงวานชั้นสองนะครับในส่วนของช่องทางออนไลน์เรามีทุกๆแพลตฟอร์มเลยครับไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับหรือที่เราไลฟ์หลักอยู่ก็คือ Facebook ครับในเวลาบ่ายสาม สามสิบสามนาทีไปจนถึงตีสาม สามสิบสามนาทีในทุกวันเสาร์และวันจันทร์ครับและหนึ่งช่องทางครับใครมีพระสวยๆอยากขายก็สามารถแอดไลน์ครับ Official ของเรานะฮะ at เอส ดับเบิลยู เค ครับ dot A M U L E T ครับฝากติดตามความเป็นมาตรฐานของเพจพระเครื่องสุวรรณกรด้วยนะครับ ก็อย่างตะกี้ที่เกริ่นไว้ตะกี้นะฮะเป็นอีกหนึ่งเซียนพระที่ เอฟ ซี เราเรียกร้องกันมาเยอะมากๆวันนี้เราอยู่กับเขาแล้วนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บเนี่ยเออให้แนะนำตัวสักนิดนึงครับ
อ๋อผมต้นท่าพระจันทร์นะครับง่ายๆเลยนะครับ
อ่า ต้องบอกว่าเป็นเซียนอีกหนึ่งท่านที่เป็นเซียนใหญ่แล้วก็ได้รับการเรียกร้องจาก เอฟ ซี ในเพจเราเยอะมากๆพี่ต้นนะฮะว่า
ครับ ว่า
พี่ต้นห้อยพระอะไรครับอ่า
เอามา
มีพระอะไรห้อยบนคอ
พูดตรงๆนะ
ครับผม
ผมไม่ได้ห้อยพระมาหลายปีแล้ว
วุ่นแล้ว
จากจากใจเลย คือผมมาพระเนี่ยเราไปเขา
อืม เป็นพันองค์ตรงนี้
อ่าใช่แต่เราพูดตรงๆเลยผมไม่ได้ห้อยพระ
ไม่ห้อยเลยพี่
เออผมไม่ต้องเมคเลยว่าวันนี้วันนี้คุณจะมาถ่ายรายการผมเดี๋ยวผมต้องไปหาสร้อย
อ่า หาสร้อยหน่อย
แล้วมาใส่พระไม่มี
อ่าไม่ห้อยเลย
คือผมไม่ได้ห้อยจริงๆ
โอ้โหรายการห้อยเลยดี ไปกันไม่ถูกเลยทีนี้ <laughs> อ๋อเคย
แต่ผมมาเคย ใช่
อ่าเคยห้อยมาเคยห้อยมาแล้วแต่ตอนนี้ไม่ห้อยอ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นเอาเข้าคำถามเลยกันถ้าให้เลือกห้อยเนี่ยพี่ต้นจะห้อยพระอะไรอ่า
ใช่ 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 ผมก็ต้องห้อยพระที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นในการเล่นพระผมดิ
อ๋อ
ใช่ไหมผมเคยเล่าฟังว่า
จุดเริ่มต้นเลย
ใช่ก็คือพระสมเด็จวัดปากน้ำ สมเด็จวัดปากน้ำ
พระสมเด็จวัดปากน้ำ
ใช่
มีประสบการณ์เลยไหมครับกับพระรุ่นนี้ทำไมถึงเลือก
คือถามว่ามีประสบการณ์ไหม ผมไม่ได้มีประสบการณ์กับพระแต่ผมมีประสบการณ์กับคนเพราะว่า
ครับ อืม ประสบการณ์กับคน
ตอนที่ผม เล่นเข้ามาในตลาดพระเนี่ยผมรู้จักกับคนที่เล่นวัดปากน้ำ
ครับ ครับ อ๋อ
นะคนที่เล่นวัดปากน้ำนะครับ
ครับ
เหมือนกับว่าเขาเคยแบ่งกำไรให้ผม
อืม
นะครับเป็นเป็นพระปากน้ำองค์แรกตอนนั้นเขาซื้ออยู่ เจ็ดพัน มั้งแล้วขายไป เก้าพัน
อ๋อ
เขาให้ผมมาสองร้อยผมก็เลยจำได้ว่าอ๋อวัดปากน้ำเนี่ยเขาเล่นกัน
อ๋อ โอ้โฮ
แค่นั้นเองมันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ย เรา
อา
ได้เงินได้เงินจริงๆเนี่ยจากการอยู่ในสนามพระเนี่ยโดยที่เราไม่ได้ขอเงินพ่อแม่เนี่ยก็คือวัดวัดปากน้ำผมก็เลยนับถือวัดปากน้ำมาตั้งแต่วันนั้น
อืม อืม อา อืม อื
ใช
ม
่
นี่ นี่คือแฟนพันธุ์แท้ พระเหรียญปีสองพันแปด
ใช่
นะครับ แต่สายแรกที่เริ่มเล่นคือสมเด็จวัดปากน้ำ
ไม่สายต้องบอกอันแรกที่ได้ตังค์
โอ้โฮ อันแรกที่ได้ตังค์เลย
อ่าที่ที่ได้เงินเนี่ยที่ได้เงินรู้สึกว่ามันเป็นเงินถึงแม้เราจะไม่ได้ดูพระแต่ว่ามันเป็นเงินแบบ
อา <chuckles> ครับ
มันเป็นเงินที่เป็นจุดเริ่มต้นว่าทำให้เรารู้ว่าเอ้ยวงเฮ้ยพระเนี่ยเขามีราคานะแล้วก็สำคัญคือว่า
อ๋อ
ซื้อปุ๊บขายได้ปั๊บอะไรอย่างเงี้ยเขามันจะเป็นแบบนั้น
อาครับ ครับ อ๋อ แล้วก็ประสบการณ์ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการซื้อขาย ก็คือเป็นความประทับใจแรกที่สามารถขายแล้วก็ทำกำไรเอามาหล่อเลี้ยงชีวิตครอบครัวได้
ใช่ ใช่ ใช่
อา นะครับ ทีนี้ครับ อีกหนึ่งคำถามสำคัญ สมเด็จวัดปากน้ำ ตอนเนี้ย มีมูลค่าในตลาดถ้าสวย ๆ เล่นอยู่เท่าไรครับ?
สวยๆเนี่ยผมรุ่นสามสวยๆเนี่ยองค์เป็นแสนแต่ว่าจะหาองค์เป็นแสนเนี่ยยากผมพูดให้ฟังเลย
อืม ครับ
แต่องค์หลักหมื่นเนี่ยมีเยอะ
เยอะ อืม
วัดปากน้ำเนี่ยผมศรัทธามากผมพูดให้ฟังเลยมันเป็นจุดเริ่มต้นของการเล่นพระเนื้อผงด้วย
อ๋อครับ อ๋อ
ใช่ สมเด็จวัดปากน้ำรุ่นแรกรุ่นสามเนี่ยผมเนี่ยเคยมีนะ
อา
ตอนที่ผมหัดเล่นนะนี่เล่าให้ฟัง
อ๋อ ครับ
ผมมีเป็นร้อยองค์ใช่ปะ
มีเป็น ร้อย เลยเหรอ?
ใช่มีเป็นเป็นร้อยอ่ะหลักร้อยองค์อ่ะ
อ๋อ
ก็ดูจนครบทุกพิมพ์อ่ะ
แสดงว่าเป็นอีกสายที่แม่นมากๆอ๋อ
ใช่ วัดวัดปากน้ำนี่ผมก็ก็ซื้อเยอะอ่ะแล้วก็
อ๋อ
แต่ว่าซื้อทีตอนนั้นมีเป็นร้อยองค์สามสี่กล่องเหล็กอ่ะ
อืม
ไม่ได้ใส่ตลับด้วยนะเรียงเป็นเป็นเล็กๆๆๆๆไว้อย่างเงี้ยเป็นร้อยองค์
อืม อา แล้วทีนี้กลับไปถามหน่อยครับพี่ต้นครับว่า แล้วเซียนพระระดับแนวหน้าของวงการพระเครื่อง อย่างพี่ต้น พระจันทร์เนี่ย คือพระในตู้มีทุกรุ่น มีทุกราคา มีทุกแบบ ทำไมถึงไม่ห้อยพระ อามีเหตุผลไหมพี่?
โอ้ผมผม มีผมกลัวหลวงพ่อน้อยใจ
กลัวหลวงพ่อน้อยใจ
เออผมห้อยได้วันหนึ่งกี่องค์เอง แล้วหลวงพ่ออื่นนั้นไปผมคือผมอะซื้อทุกซื้อทุกองค์เออพูดแบบ
<laughs> กลัวหลวงพ่อน้อยใจ <laughs> กลัว
เออเกิดวันนี้ผมห้อยหลวงพ่อหนึ่ง
<laughs> อ๋อ
แล้วอีกชื่ออย่างอื่นแล้วเอ้ยทำไมคุณไม่นับถือแล้วผมนับถือหมดเลยแหละผมไม่นับถือผมจะซื้อมาวางไว้เหรอ
อ๋อ อื้อฮือ
อ่ะคุณลองคือผมไม่ได้ว่าพระมีมูลค่าถูกหรือแพงนะแต่ที่ผมซื้อเนี่ย
อื้อฮือ
หนึ่งผมครึ่งหนึ่งอะผมทำใจแล้วว่าผมขายไม่ได้แน่
อื้อฮือ
ผมผมเราต้องยอมรับพระเนี่ยสิบองค์ขายไม่ได้แน่ห้าองค์
อืม ครับ
แต่ผมก็ซื้อ
ครับ
เพราะผมถือว่าผมรักท่านแต่ถ้าให้ผมมาห้อยทุกองค์เนี่ยผมบอกให้ได้เลยว่า
อืม
วันหนึ่งผมไม่ต้องทำอะไรอะ
อ๋อ
นะครับ เออมันเป็นแบบนั้น
อ๋อ
ผมก็เลยว่าจุดที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรานะครับแล้วก็รู้สึกว่าทำให้เรามีความรักแล้วก็อยากจะอยู่ในวงการแล้วก็อยากจะแบบ
อ๋อ
เวลาเราพูดถึงอดีตทีไรเราก็จะนึกถึงอย่างไอ้อันเนี้ยไอ้ไอ้กำไรสองร้อยอ่ะ
ครับ อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวนี้กำไรสองแสนเราก็ พอมีแต่ว่ามันมันก็ไม่ประทับใจเท่ากับกำไรสองร้อยที่เราจำได้
อ่า อ่า อืมโอเค วันนี้ก็ได้มาเปิดคอกับรายการห้อยไรดีกับพี่ต้นท่าพระจันทร์ที่พันทิพย์งามวงศ์วานแล้วนะฮะอ่ะวันนี้ครับก็รบกวนพี่ต้นฝากช่องทางการติดต่อไว้สักนิดนึงนะฮะอยากจะไปติดตาม พี่ต้นท่าพระจันทร์เนี่ยจะสามารถไปติดตามที่ไหนได้บ้างครับ
ก็ทาง เฟซเดี๋ยวนี้หลักการง่ายๆคุณไม่ทำอะไร Facebook YouTube
ครับ ครับ อ่า อ่า
TikTok
อ่า
คุณก็ search
มีครบเลย
คุณก็ search ชื่อเข้าไปเลยเดี๋ยวนี้การจะหาคนนี่มันไม่ใช่เรื่องยากแล้วไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ
โอ้โห อ่าครับ ครับ อ่า อ่า ครับ
search เข้าไปเลยนะครับแล้วก็
อ่า
ปกติส่วนใหญ่ผมก็จะอยู่พันทิป
ครับ
อยู่รอ หาคนที่มาหน้าร้าน
อ่า ครับ
นะครับ
ครับ
ท่านอยู่ไกลก็ติดต่อทางออนไลน์
อ่า อ่า
ท่านอยู่ใกล้ก็แวะมานะครับ
ครับ พันทิพย์วงศ์วานชั้นสามตรงนี้เลย นะ อ่า แล้วก็ รายการห้อยไรดี อี พี หน้า อ่า จะไปดูพระบนคอใครนะครับ ว่าเขาห้อยอะไร มีพุทธคุณอะไร ราคาเท่าไหร่ อยากให้ผมไปถ่ายใคร คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่อ่านทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มานะฮะ แล้วก็ฝากช่องทางการติดต่อด้วยนะครับ ทุกๆแพลตฟอร์มออนไลน์ของพระเครื่องสุวรรณกร ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok นะครับ รวมกระทั่งถึง ไลน์ Official ฝาก add กันไว้ด้วย วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากฮะที่ติดตามรับชม อี พี หน้าไปดูใคร รอติดตามครับ สวัสดีครับ